สวัสดีครับ นี่คือรายการ ยักษ์เขียวนะครับ ตอนนี้พี่ยักษ์เขียวมาอยู่ ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นะครับ เป็นอุทยานแห่งชาติที่แรกของประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2504 นะครับ แล้วก็ เปิดทำการเนี่ยตั้งแต่ปี 2505 นะฮะ ก็ตอนนี้ ก็อายุอานามก็ 58 ปีละ พี่ยักษ์เขียวพา นักเรียน มาดูป่าศึกษาป่ากัน นะครับ แล้วก็ ที่เนี่ยเรียกว่ามาที่เดียวครบนะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นกันตั้งแต่ป่าดิบชื้นนะครับ ป่าเต็งรัง ป่าดิบแล้ง ป่าทุ่งหญ้า ป่าดิบเขา เรียกว่ามาที่เดียวเนี่ยได้ถึง 5 ป่าด้วยกันเลย
พวกเราข้างหลังได้ยินป่ะปันได้ยินอยู่ว่าเนี่ยอยู่ในหุบเขาเนี่ยแสงมันน้อยนะครับแล้วก็ต้นไม้เนี่ยจะพุ่งแย่งกันหาแสงไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้นไม้ที่เราเห็นว่าในเมืองไทยต้นไม้ที่สูงระดับ40เมตร50เมตรนะครับไม่ว่าจะเป็นยางนาเป็นตะเคียนทองนะครับเป็นสำรอง เป็น สมพงษ์นะครับ พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ถ้าพวกอย่างเงี้ยนะครับ สูง 40-50 เมตรจะพบอยู่ในเป็นพันไม้ที่เป็นไม้ดัชนีป่าดิบชื้นหมดเลย เราก็คอยสังเกตให้ดีกันแล้วกันนะครับว่า พอดีตรงนี้มันอาจจะรกๆนะแต่มองไปฝั่งตรงข้ามฝั่งอะไรเราจะเห็นว่า ไม้ชั้นที่เป็นชั้นเหนือเรือนยอดเนี่ยสูง 40-50 เมตรเนี่ยมันจะแยก layer ออกจากชั้นรองลงมาคือชั้น canopy ชั้นเรือนยอด ออกจากกันเห็นได้ชัดเลยลำต้นจะเปลาตรงแล้วก็เห็นเป็นต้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 นสูงขึ้นไปข้างบนเลยนะครับส่วนพวกป่าดิบชื้นเนี่ยพันไม้ชั้นล่างอยากให้สังเกตดูด้วยนะครับเมื่อกี้พี่ต้อยชี้ให้ดูกันแล้วนะครับพวกนี้คือพวกวง Zingiberaceae พวกขิงข่าพวกนี้นะครับพันไม้ที่อยู่ชั้นล่างของป่าดิบชื้นเนี่ยก็จะมีพวกนี้แหละขิงข่านะครับเป็นหลักเลยมีเฟิร์นแล้วอาจจะมีหวายมีอะไรพวกนี้อยู่บ้างนะครับนะถ้าเราน่าจะนึกภาพออกอะคือถ้านึกภาพไม่ออกเนี่ยให้นึกถึงแบบมันจะแน่นจนแบบ ถ้าจะเดินไปต้องตัดฟันไปอะฟันไม้ไปเรื่อยนี่คือป่าดิบชื้นแหละ พวกขิงข่านี่จริงๆเราเรียกกันมันเราเรียกสกุลมันขิงข่า แต่จริงๆแล้วมันมีอีกหลายชนิดมากๆเลยนะที่พวกเราอาจจะรู้จักกินกันอยู่แล้วด้วยซ้ำไป กระทือไม่รู้รู้จักกระทืออาจจะไม่รู้จัก เร็วรู้จักไหมฮะ เร็วที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเนื้อเลียงจันทบุรีที่เป็นดังๆอ่ะ เร็วอ่ะ กระชาย รู้จักโอเคเอาก็ยังดีวะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พวกเนี้ยพวกที่มันเป็นหัวที่เราใช้หัวของมันทั้งหลายแหละก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็มีพวก ดาหลา ต้นกะลาเนี่ยแต่เราชอบเรียกกันดาหลาเนี่ยนะที่ดอกมันก็เอามากินกับน้ำบูดูได้เลยได้แล้วพวกนี้สูงแบบ 4-5 เมตรเลยนะ ที่เห็นขึ้นมาเหนือดินเนี่ยฮะไม่ใช่ต้นมันนะที่เห็นขึ้นมาเหนือดินคือใบ ต้นมันก็จะเป็นเง่าอยู่ใต้ดินนะแต่ว่ามันมีแค่ใบที่โผล่ขึ้นมานะครับพวกนี้มีหลายสเกลมากนะจริงๆอย่าคิดว่า เอาไปใช้แล้วมันจะต้นเล็กๆนะไม่ว่าจะเป็นกระชายเป็นเล่วเป็นขาอะไรพวกนี้สูงแบบ 2-3 เมตรได้เลยนะพวกนี้ต้นใหญ่หมดเลยนะเพราะนั้นเอาไปใช้เนี่ยระวังรกกันนิดหนึ่งนะครับในงาน landscape ส่วนมากพวกเราจะที่เราใช้กันแล้วเราฮิตกันในตลาดเนี่ยก็จะมีพวกขิงแดง ใช่ไหมขิงแดงมันก็จะต้นเล็กหน่อย แล้วก็มีไอ้ดอกที่มันสีแดงๆ ประมาณนั้นแล้วก็มีดาหลาที่จะสเกลใหญ่ไปเลยที่เห็นใช้กันในงาน landscape เยอะๆแต่จริงๆแล้วในเมืองไทยมีอีกเยอะมากวงนี้มีเยอะแยะ นะครับไปเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันเดี๋ยวเจออะไรจะชี้ให้ดูอีกนะอันนี้ให้เราทำความเข้าใจใน ลักษณะของป่าดิบชื้นกันก่อนอีกอย่างที่อยากจะเล่าให้กันฟังเนี่ยนะครับถ้าใครอยากทำงานสวนบ้านหรือสวนภายในอาคารหรือในคอร์ดอะไรที่มันมีความร่มเยอะๆครับนะครับให้สังเกตชั้นพื้นป่าเอาไว้อะเราจะมีต้นไม้ที่แบบน่าสนใจมากมากมายเลยนะแล้วต้นไม้พวกนี้แหละที่จะมีสมบัติในการทนร่มนะครับเพราะว่าในป่าดิบชื้นเนี่ย แสงที่ลงมาจนถึงพื้นป่าเนี่ยจาก 100% เนี่ยจะเหลือสักแค่ 3% เท่านั้นเองนะครับที่ลงมาถึงพื้นป่าเพราะฉะนั้นพวกนี้จะมีเบสิกในการทนร่มอยู่แล้วนะครับการเอาไปปรับใช้ในงาน ไม่ว่าจะเป็นงาน interior landscape นะครับหรือว่างาน landscape ที่อยู่ในคอร์ดอาคารหรืออยู่ระหว่างอาคารหรืออยู่แบบ ระหว่างบ้านจัดสรรหรืออะไรเงี้ยที่มันมีร่มไม่ได้แดดทั้งวันเนี่ยไม้พวกนี้ก็จะเป็นไม้ที่น่าสนใจนะครับเนี่ยต้นเล็กเนี่ยคือไอ้มือพระนารายณ์หรือว่าตั้งนะครับ มันโตได้เป็นไม้ต้นนะเป็นไม้ต้นขนาดเล็กนะครับไม่ได้สูงมากใครอยากดูต้นใหญ่ไปดูที่สวนรถไฟได้ในสวนผีเสื้อมีปลูกไว้ต้นใหญ่อยู่ต้นนึงสวยดี
มีรากเลื้อยอยู่บริเวณริมน้ำเลยนะครับพวกนี้ชอบน้ำ
ครับ สนุนนี่คือต้นไหนครับ
นั่นนะครับ
ทาง
ที่จะเรียก
ที่เอียงๆซ้ายมือนี่ใช่ไหมฮะที่มีรากๆเอียงๆนะครับ
ครับ ครับพวกนี้ครับ ใบเล็ก
นะ สนุนเนี่ยก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งที่ เรียกว่าอยู่ป่าบุงป่าทามด้วยอ่ะคือสามารถอยู่แล้งก็ได้น้ำท่วมก็ได้ทนน้ำท่วมขังได้นะครับสนุนน้ำเนี่ยพวกนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นพวกทนพิเศษทนทุกอย่างเหมือนกันต้นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับไผ่มีความมหัศจรรย์หลายอย่างนะครับอย่างแรกเอาเรื่องหน่อไม้ก่อนที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ หน่อไม้เนี่ยของไผ่มันจะมีความแปลกอย่างนึงคือตั้งแต่แรกมันเกิดมาเลยเนี่ยมันมีจำนวนปล้องครบเลย มีจำนวนปล้องครบตามที่มันจะโตขึ้นไปเลยนะฮะแต่วิธีการโตของมันอ่ะคือมันจะยืดให้ปล้องมันขยายยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้น แทนแต่จะไม่เพิ่มจำนวนปล้องนะสังเกตว่าเราไปซื้อหน่อไม้ตามตลาดหน่อไม้อ่อนเราจะเห็นแบบช่องว่างข้างในที่มันเป็นปล้องแล้วปล้องแบนๆแบนๆแบนๆนึกออกว่านั่นน่ะก็คือจำนวนปล้องน่ะมันมีเท่านั้นแหละนะครับแล้วพอถึงเวลาโตมันก็ยืดปล้องนั้นออกนะครับเพราะนั้นมันจะโตได้เร็วมากนะครับบางทีวันหนึ่งเนี่ยมันโตขึ้นมาได้แบบปื๊ดขึ้นมาได้อย่างนี้เลย นะครับแต่อันเนี้ยมันก็แล้วแต่ชนิดนะเนาะพี่ต้อยเนาะผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าอันเนี้ยมันกี่วันนะครับแต่ไม่นานเพราะไผ่เป็นหญ้าชนิดหนึ่ง อยู่ในวงเดียวกันคือ Poaceae นะครับ เอาง่ายๆว่าไผ่นี่คือหญ้ายักษ์อะ สังเกตว่าลักษณะการเจริญเติบโตมันเหมือนกันหญ้านี่ก็จะมีสโตลอนของมันที่เป็นข้อเป็นปล้องปึ๊บปึ๊บไปเนี่ยเหมือนกันเพียงแต่ว่าไผ่นี่มันตั้งขึ้น นะครับอย่างที่2คือวิธีการขยายพันธุ์ของมันเนี่ยก็จะมี2วิธีใหญ่ๆนะครับคือ1คือแตกหน่ออย่างที่เรารู้จักกันดีอย่างที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยเป็นหน่อไผ่อย่างที่2คือออกดอก นะครับออกดอกติดผลติดเมล็ดไปซึ่งวิธีที่เราคุ้นเคยก็คือการขยายพันธุ์ด้วยหน่อก็จะขุดหน่อไปปลูกตรงนู้นตรงนี้นะครับแต่ไผ่เนี่ยมันก็จะมีอายุของมันนะครับสักประมาณเดาๆนะเซซะว่า 20-25 ปีอะไรเงี้ยฮะพอไปถึงช่วงอายุปุ๊บพอมันออกดอกพอออกดอกปุ๊บต้นแม่มันจะตายเลย นะครับแล้วก็ปล่อยให้ลูกๆมันเนี่ยโตขึ้นมาแทนแต่ความน่ามหัศจรรย์ของไผ่คืออย่างนี้คือถ้าสมมติถ้าอาจารย์แยกหน่อต้นนี้มาปลูกนะครับแยกไปจากเขาใหญ่เนี่ยอาจารย์ไปปลูกนู่นเลย เม็กซิโกอะไรอย่างนี้เลยนะไปปลูกเวเนซุเอลาไปปลูกอะไรก็ไกลๆเลยนะ มันจะออกดอกพร้อมกัน เมื่อจะไปปลูกที่ไหนก็ตามในโลกมนุษย์ใบนี้มันจะออกดอกพร้อมกันทั้งต้นแม่และต้นลูกที่แยกออกจากกอเดียวกันออกไปครับ เพราะนั้นแบบมันก็จะตายพร้อมกันนี่เป็นไงเจ๋งไหม มาพบกับผมอีกครั้งในรายการ Navigator
แถว
Navigator ตอนนี้อยู่กับ ต้นไครย้อย ต้นนี้นะครับ
ฉันชอบ sound effect ของพวกแก
คือจริงๆแล้วต้นนี้เป็นต้นที่ไม่ปกตินิดนึงคือต้นที่ปกติเนี่ยมันจะตรงขึ้นไปนะครับ แล้วต้นเนี้ยฟอร์มสวยนะครับคือกิ่งเนี่ยออกตั้งฉากกับลำต้นออกไปอย่างนี้ ออกตั้งฉากกับลำต้นออกไปแต่ต้นนี้พอดีมันเอียงหาน้ำนะครับแล้วต้นนี้จะเป็นต้นที่ปรับตัวได้เก่งมากทนน้ำท่วมขังนะครับเรามักจะพบต้นไครย้อยอยู่ตามน้ำตกต่างๆนะครับ รากของมันเนี่ย ไปได้ไกลมีภูพรแล้วเกาะกับหินแล้วแช่น้ำพอเจอน้ำแตกรากย่อยๆไปฟูๆเลยนะแบบเกาะอยู่กับหินเลยแทบไม่มีดินก็ขึ้นได้นะครับ เกาะไปตามซอกหินอะไรเงี้ยสังเกตต้นนี้ดูนะพอมันเอียงลงหาน้ำปุ๊บเนี่ยมันจะต้องพยายามรับน้ำหนักตัวมันให้ได้เนี่ยมันเลยเกิดภูพรที่เป็นครีบขึ้นมาเนี่ยตลอดทั้งลำต้นเลยเห็นไหม เพื่อที่จะแบบรับแรงในแนวเนี้ยที่มันกระทำลงมา นี่คือวิศวกรรม ธรรมชาติเฮ้ยมันไม่ธรรมดานะเห็นไหมฮะต้นนี้นะครับแล้วนี่ก็คือใบของมันเนี่ยพวกนี้คือใบของมัน ดูเห็นไหมฮะก็จะออกเป็นช่อๆอย่างเงี้ยสวยแล้วความสวยของมันอีกอย่างหนึ่งคือเวลามันจะทิ้งใบเนี่ยใบมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีส้มสีเหลืองสีส้มอย่างเงี้ยสวยแล้วที่สวยสุดๆของมันอีกอย่างนึงก็คือดอกครับดอกจะออกเป็นช่อแล้วแบบเป็นดอกสีขาวเป็นช่อแล้วก็คว่ำลงเงี้ยเป็นช่อลงมานะครับ ห้อยลงมาเป็นช่อเลยสวยมากนะครับ ในช่วงหลังเนี่ย10 กว่าปีให้หลังมาเนี้ยก็เริ่มมีคนเอาเพาะเป็นต้นเล็กๆแล้วก็เข้าไปขายละตามจตุจักรตามตลาดต้นไม้เริ่มมีขายละแต่เขาไม่ได้ใช้ชื่อว่าไคร้ย้อย พอใช้ชื่อไคร้ย้อยอาจจะไม่มีคนซื้อ เขาจะใช้ชื่อว่ากระดิ่งนางฟ้า